เทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ ซึ่งเทศบาลนครหาดใหญ่เองได้มีการยกทัพขนมไทยหาทานยากมาขายในงานตลาดย้อนยุคนครหาดใหญ่ย้อนวันวันไปกับขนมโบราณในวัยเด็กยุค เก้าสิบ ครับ นี่นะครับนำคุณผู้ชมไปแล่ภาพบรรยากาศงานตลาดย้อนยุคนครหาดใหญ่ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ สามถึงห้า มิถุนายนที่ผ่านมาที่สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ก็ต้องบอกว่าเป็นไม่อย่างคึกคักทีเดียวนะครับโดยเทศบาลนครหาดใหญ่จัดขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวหลังโควิด สิบเก้า เพิ่มรายได้กับพี่น้องประชาชนโดยพิธีเปิดได้รับเกียรติจากพลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่เป็นประธานในการเปิดงานครับ
จุดเด่นของงานนี้ค่ะก็คือการรวบรวมร้านขนมไทยหากินยากนะคะอย่างขนมตาลโบราณนะคะข้าวเกรียบวาวมีข้าวหลามด้วยนะคะบาบินมะพร้าวอ่อนค่ะบะจางก็มีขนมลูกตาลน้ำลูกชอกนะคะแล้วก็อีกมากมายมาให้ชาวหาดใหญ่ในใดเลือกกินกันนะคะด้านพ่อค้าแม่ค้าค่ะก็ต่างแต่งกายโดยชุดไทยย้อนยุคมีคุณยายก็มาด้วยเหมือนกันนะคะเพื่อจะให้เข้ากับคอนเซปต์ของงานค่ะส่วนบนเวทีก็จะมีวงดนตรีลูกทุ่งค่ะการแสดงศิลปวัฒนธรรมจากเยาวชนแล้วก็ผู้สูงอายุชมรมลีลาศในสวนแอดหาดใหญ่แล้วก็มีซุ้มถ่ายภาพให้กับนักท่องเที่ยวได้เช็คอินกันด้วยค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ พันพือก็ตามนะครับเทศบาลนครหาดใหญ่ได้มีการวางแผนจัดกิจกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่อย่างต่อเนื่องตั้งเป้าว่าห้าเดือนต่อไปก่อนสิ้นปีงบประมาณจะสนับสนุนให้มีกิจกรรมทุกสัปดาห์ยืนยันนะครับว่าหาดใหญ่มีความพร้อมในทุกมิติ
อืม
ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวที่พักอาหารเสน่ห์ความเป็นพหุวัฒนธรรมควบคู่กับมาตรการป้องกันโรคระบาดจึงอยากจะเชิญชวนคนไทยทั้งประเทศนะครับให้ลองมาเที่ยวที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาด้วยนะครับ
นี่บรรยากาศนะคะก็คลึกครื้นมีสีสันนะคะทางการเต้นลีลาใช่ไหมจากชมรมผู้สูงอายุนี้มันก็ช่วยสร้างบรรยากาศให้กับผู้สูงอายุที่อยู่ในงานที่ไม่ได้อยู่ในชมรมนั้นก็อดใจไม่ไหวต้องมาออกลีลากับเขาด้วยเหมือนกันนะคะในเมื่อเต้นลีลาไม่ได้ก็รำวงไปเลยสิคะ
อืมครับ ครับ อืม ครับ มันใช่ครับ <laughs> ครับ
รำวงเวียนกันบริเวณที่ศาลาตรงอ่างน้ำตรงนั้นเลยนะคะแล้วก็
<chuckles> อืมครับ
ไม่ต้องไปแล้วนะคะสามถึงห้างานหมดแล้วแต่เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่จะช่วยกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็เศรษฐกิจแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วม
มันครับ มันแล้ว ครับ
ในการจับจ่ายใช้สอยสร้างรายได้ให้เกิดการหมุนเวียนในพื้นที่ก็ต้องรอติดตามว่าหลังจากนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ
อืม